คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ ก็อยู่กับช่องหมกสีหยอยหรือน้องหมกคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะคะ อ่ะวันนี้เราก็มาเจอกันรอบเย็นนะ อ่ะมาอยู่กันหน้าเกม Ganesha Fortune นะคะ ทุกคนก็มากันในช่วงเวลา jackpot time นะคะ รอบเย็นนะที่บอก อ่ะก็มีสองค่ายเหมือนเดิมนะคะ PG กับแพนมาติกเนาะ อืมเห็นมีคนเล่นกันนิชาด้วยนะ อืม bet สามบาท ถือว่าโอเคนะทุกคน bet สามบาทถือว่าแตกอยู่ โอเคเราก็เลือกเล่นกันนิชานะตอนแรกว่าจะเล่นมาจองหนึ่งแต่ว่าขอกันนิชาก่อนละกัน อ่ะก็สำหรับกลุ่ม Jackpot Time นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มที่จะไว้แจ้งเกมนะคะ ที่มีโอกาสแตกดีที่สุดนะ แล้วก็นอกจากจะเอาไว้แจ้งเกมนะคะ ก็ยังเอาไว้พูดคุยกับเพื่อนๆภายในกลุ่มด้วยนะ เหมือนเดิมก็เพื่อนๆไปเล่นเกมอะไรแตกไม่แตกก็จะแคปมาลงให้ดูกันภายในกลุ่มนะคะ อืม ก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะคะ หมกก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนที่คอมเมนต์แรกเหมือนเดิมเลย โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะคะทุกคนไป let's go อ่ะ มาค่ะทุกคนทุนสามร้อยบาท ก็เริ่มกันที่เบ็ดแปดเลยดีกว่านะ ทุนวันนี้ก็เอามาน้อยนิดนึง ก็ไม่น่าจะน้อยมากนะทุกคน สามร้อย กลางๆนะ สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย แต่ ห้าร้อย สี่ร้อย นี่ซื้อฟรีได้อยู่นะ แต่ สามร้อย นี่ซื้อฟรีไม่ได้นะ เบ็ดห้าก็ซื้อไม่ได้ ต้องปั่นเองให้มันเข้าฟรีเอง หรือไม่ก็ให้มันแตกนอกนะ เพื่อที่เราจะได้มีทุนซื้อฟรี แต่ถ้ามันแตกนอกแล้วซื้อฟรีนี่ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะทุกคน เพราะทุน ทุนเราไม่ได้เอามาซื้อฟรี เราได้กำไร แปดสิบตังค์ แต่การนิชานี่ก็แตกนอกยากอยู่นะทุกคน ถ้าเกิดว่าไม่ได้ตัวใหญ่ๆจริงๆอ่ะ เพราะมันไม่มีตัวคูณไง หายไปครึ่งนึงแหละ เหลือร้อยหกสิบ ยังไม่มีวี่แวว ผ่าน โอ้โห เกลือ เกลือ เกลือยับยับ เหลือร้อยเดียว โอ้โห โอ้โห จะรอดไหมเนี่ย เค อืม ได้ เอ อีก เอ้า สวย แบบนี้ก็สวยดี ห้าตัวไปเลยไป อืม ยังได้ เค อยู่ อื้อหือ อ่ะ สรุปได้แค่สี่ตัว ฟรีแรกกับการเข้าเอง อุ้ย อุ้ย เอ ไปดี สวย คูณสิบสอง เค ช่องแรก โอ้โห เค ช่องแรก โอ้โห เค ไปลงช่องสองเฉยเลย คิว สวย สวย คิวต่อ สิบ อื้อหือ ฟรีแรกก็ได้กำไรเลยนะทุกคน เพราะว่า <laughs> เราได้กำไรมาสามร้อยนะ ถ้านับจากทุนสามร้อยที่เราเอามา อืม จบ หกร้อย หกร้อยยี่สิบห้าบาท อ่า ซื้อฟรีต่อเลยแล้วกันมา อุ้ย แตกใน อื้อหือ สิบสี่หมุน อืม ถ้าคอมโบวายเยอะๆนะ ตัวคูณโหดๆ โอ้โห อื้อหือ อื้อหือ เจ ช่องสาม โอ้โห โอ้ สวย ตัวคูณสามตัว อุ้ย คูณยี่สิบสี่ไปดิ สองพัน อุ้ย ไม้เดียวคุ้ม ไม้เดียวที่ซื้อก็คือคุ้มเลย แต่ว่าเราแตกในด้วยแหละ ขออีกสี่ร้อย สิบ เจ ช่องสาม โอ้โห โอ้ยอีกสามร้อย อืม สวย คูณหก อืม สามพันพอดีเป๊ะ สามร้อยสี่บาท อ่ะ สุดท้าย ได้มาอีกเจ็ดบาท ดอกสุดท้าย สองพันแปดแปดสิบหก อ่ะ ก็พอแค่นี้ดีกว่านะทุกคน ทุนสามร้อย ได้มาสามพัน ถือว่าไม่เอา เออ เอารวมทุนไปเลยแล้วกันนะ จะได้เออ จะได้แบบได้เยอะๆนะ สามพัน สิบเท่า โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะทุกคน ก็ต้องพอแค่นี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะ ก็สำหรับใครที่ชอบนะคะ หมกก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะ โอเค ไปละทุกคน บ๊ายบาย